สวัสดีค่ะ วิกกี้วีริยาภาจากเครื่องสำอาง เอ็ม ที ไอ นะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งหน้าให้กับนิตยสารแพรวในคอลัมน์ Chic on Budget ค่ะ วันนี้ก็จะมาแต่งหน้าให้กับนางแบบนะคะ ก็จะเลือกใช้โทนสีสันที่เป็นสีสะท้อนแสงหรือว่าสีที่สดๆนะคะ จะอยู่ในช่วงของ Spring ซัมเมอร์ ค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็เลือกใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ลงบางๆทั่วตรงบริเวณเปลือกตา เสร็จแล้วก็ตามด้วยอายแชโดว์ครีมสีขาวค่ะแล้วก็เลือกใช้พู่กันนะคะ แตะไปที่อายแชโดว์ในโทนสีส้มสะท้อนแสงนะคะ วิธีการทาก็คือไล่จากตรงบริเวณหางตาเข้ามานะคะเอ่อทาเข้ามาให้ทั่วเปลือกตาและก็ที่สำคัญนะคะ ให้ทาเลยไปจนถึงโหนกคิ้วนั่นเองนะคะ ให้เกือบเต็มเปลือกตา วันนี้ก็เลือกใช้ขนตานะคะที่เป็นหนามๆนะคะ จะทำให้ ตาดูมีลูกเล่นมากขึ้นและดูโตด้วยค่ะ แล้วก็ใช้มัสคาร่านะคะ ปัดทับขนตาจริงกับขนตาปลอมให้รวมกัน แล้วก็ปัดขนตาล่างให้ดูหนาๆ ส่วนคิ้วนะคะก็เลือกใช้สีอายแชโดว์นะคะไล่ตามรูปคิ้วเบาๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมัสคาร่าใสนะคะ ปัดทำให้ขนคิ้วเนี่ยดูเรียงเส้นมากขึ้นค่ะส่วนปัดแก้มนะคะ วันนี้หน้าของนางแบบเนี่ยก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ ก็คือจะใช้แป้ง shading นะคะไล่ตรงบริเวณโหนกแก้มนะคะ เกลี่ยเข้ามาจะทำให้หน้าของนางแบบเนี่ยดูเรียวแล้วก็ดูเล็กลงค่ะ สีปากนะคะ วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นโทนสีส้มซีดๆนะคะวาดตามรูปปากเสร็จแล้วก็ตามด้วยกลอสนะคะ จะทำให้ปากดูชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมตรินดินครับ เป็น hair stylist วันนี้ก็จะมาทำแฟชั่น Chic on Budget นะครับ ตอนนี้คือมีมีปัญหาอยู่ที่ว่านางแบบของเราผมบางและก็ดำสนิท ซึ่งยากต่อการที่จะทำให้มีความเปรี้ยว ฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยต้องใช้ hair ซึ่งเป็นวิกนะฮะมาช่วยทำเพิ่มความเปรี้ยวให้นางแบบ สไตลิสต์ต้องการ ซึ่งมีครับ reference ให้ดูประมาณ จากวิกของเราจะเป็นวิกผมระดับกลางปานกลาง เราจะปรับจะแต่งให้เป็นผมสั้นด้วยการมีวิธีทำดังต่อไปนี้นะครับ
Und Susanne und Klaus und Dieter gehen tanzen. Ich und du und Susanne und Klaus und Dieter gehen tanzen.
Ich und du und Susanne und Klaus und Peter gehen.
เสร็จที่การใส่วิกนะฮะ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนจริงแต่ก็ใกล้เคียงกับ reference
อืมโอ้โหเป๊ะมาก
so
Ich und du und Susanne und Klaus und Peter gehen tanzen. Ich und du und Susanne und ich und du und Susanne und ich und du und Susanne und Klaus und Dieter gehen.